ตำนานพระเครื่องยอดนิยม ขอนำเสนอ เปิดกรุพระเครื่องยอดนิยม ตอนที่ 12 4 เหรียญพระเกจิยอดนิยม และในคลิปนี้ทางรายการได้รวมเรื่องราวของสี่เหรียญพระเกจิ รุ่นยอดนิยม มาจัดทำเป็นคลิปวิดีโอ ให้แฟนๆพระเครื่องได้รับชมกันอีกแล้วครับเหรียญหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐ รุ่นแรก ปี 2503 พระครูญาณวิลาสหรือหลวงพ่อแดง ผู้มีฌานสมาธิแก่กล้า มีพุทธาคมสูงส่ง โดยเฉพาะด้านคงกระพันชาตรี กล่าวกันว่าท่านมีหูทิพย์ตาทิพย์แต่ไม่เคยอวดอ้างใดๆ จนเมื่อผู้คนปรากฏประจักษ์ด้วยตัวเอง ในหลายครั้งหลายครา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคระบาด การศึกสงคราม โดยเฉพาะช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ชื่อเสียงของท่านเริ่มโด่งดังขจรไกล ลูกศิษย์ลูกหามากมาย วัตถุมงคลและเครื่องรางต่างๆ ที่ท่านสร้างจึงเป็นที่นิยมแสวงหาอย่างสูงสืบมาถึงปัจจุบันสำหรับเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรก หลวงพ่อแดง จะสร้างในปีพ.ศ. 2503 โดยบรรดาลูกศิษย์ลูกหาได้ขออนุญาตจัดสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกในงานฉลองสมณศักดิ์เป็นพระครูญาณวิลาสเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2502 พร้อมรับพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศ ร่วมกับโอกาสฉลองอายุย่างเข้าปีที่ 83 มีการจัดสร้างเป็นสองเนื้อคือ เนื้อเงินจำนวนเพียง 83 เหรียญตามอายุ และเนื้อทองแดงรมดำจำนวน 15,000 เหรียญ ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่ หูในตัว สูงประมาณ 3.4 เซนติเมตร กว้างประมาณ 2.6 เซนติเมตร ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อแดงครึ่งองค์หน้าตรง ด้านบนระบุปีที่สร้าง พ.ศ. 2503 และอายุ 82 ปี ด้านล่างเป็นนาม พระครูญาณวิลาส วงเล็บ แดง ส่วนด้านหลังตรงกลางเป็นยันสี มีหัวขมวดเรียกว่า ยันครู มีอักษรขอมสี่ตัวล้อมรอบ อ่านว่า เมอะมะอุ อยู่ในเส้นกรอบวงรีสองชั้น รอบนอกมีอักขระขอม 29 ตัว อ่านว่า เมอะมะอุ ชาติอะมะ พุทธสังมิ นะชาลิติ เอหิมาเลหิ นะโมพุทธายะ มะอะอุ เหรียญรูปเหมือนรุ่นแรก หลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐ ปี 2503 นี้ ได้สร้างประสบการณ์ต่างๆมากมาย จนกิตติศัพท์ความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เลื่องลือ และหมดลงในเวลาอันรวดเร็ว เหรียญหลวงพ่ออี วัดสัตหีบรุ่นแรก ปี 2473 พระครูวรเวทมุนี หรือหลวงพ่ออี พุทธสโร เจ้าวาดวัดสัตหีบ จังหวัดชลบุรี พระเกจิผู้โด่งดัง ในยุคสงครามอินโดจีน และสงครามโลกครั้งที่สอง วัตถุมงคลที่ท่านสร้าง แจกจ่ายแก่เหล่าทหารหาญล้วนทรงพุทธคุณปรากฏ เป็นที่ยำเกรงของศัตรู ท่านยังเป็นพระเกจิ ผู้อุทิศตนเสริมสร้างพระพุทธศาสนา และพัฒนาชุมชน เป็นที่เคารพศรัทธาของสาธุชน เปรียบเสมือนเทพเจ้า แห่งภาคตะวันออก หลวงพ่ออีได้สร้างพระเครื่องรางต่างๆไว้มากมาย ซึ่งล้วนสร้างประสบการณ์เป็นที่ปรากฏเลื่องลือ แต่ที่ขึ้นอันดับยอดนิยมต้องยกให้ เหรียญรูปเหมือนรุ่นแรก ปี 2473 ซึ่งคณะศิษย์ได้ขออนุญาตหลวงพ่อจัดสร้าง เพื่อแจกเป็นที่ระลึก แก่ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคปัจจัย ร่วมหล่อพระพุทธรูป เป็นพระประธานในพระอุโบสถ ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มหูเชื่อม ด้านข้างปั๊มกระบอก ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่ออี นั่งสมาธิเต็มองค์เหนืออาสนะ เหนือศีรษะท่านเป็นตัวอุณาโลม และมีอักขระขอม อุมะอะ ด้านข้างทั้งสอง มีอักษรไทยว่า พระอุปัชฌาย์อี และวัดสัตหีบ ใต้อาสนะเป็นรูปดอกจัน ส่วนด้านหลังเป็นยันสีซ้อนกัน ภายในบรรจุตัวเทาะ ส่วนโค้งรอบขอบเหรียญเป็นอักษรไทยว่า ที่ระลึกในงานหล่อพระพุทธรูป พ.ศ. 2473 พุทธคุณปรากฏเป็นเลิศในด้านแขวคลาด คงกระพันชาตรี ค้าขาย และเมตตามหานิยม เหรียญหลวงพ่อดิ่ง คังคสุวรรณโณ วัดบางวัวรุ่นแรก ปี 2481 พระครูพิบูลคณารักษ์ หรือหลวงพ่อดิ่ง คังคสุวรรณโณ อดีตเจ้าวาดวัดอุสภาราม หรือวัดบางวัว อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา ในห้วงที่ยังมีชีวิต ท่านสร้างวัตถุมงคล ที่ได้รับความนิยมจากบรรดานักสะสมมากมายหลายรุ่น โดยเฉพาะวัตถุมงคลหลวงพ่อดิ่ง เป็นเหรียญลูกเหมือนรุ่นแรก เนื้อทองแดง สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2481 เมื่อคราวได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ เป็นพระครูเจ้าคณะแขวง พร้อมทำบุญอายุวัฒนมงคล ครบ 61 ปี ลักษณะเป็นเหรียญกลมรูปไข่ ด้านหน้าเหรียญยกขอบโดยรอบ ตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อดิ่ง หันหน้าตรงครึ่งองค์ มีอักษรไทยกำกับโดยรอบว่า พระครูพิบูลคณารักษ์ เจ้าคณะแขวงอำเภอบางปะกง วัดอุสภาราม ฉะเชิงเทรา มีตำหนิที่เส้นโค้ง ด้านบนใบหู ด้านขวาและด้านซ้าย กึ่งกลางลำคอจะมีขีดไขว้ รูปเครื่องหมายบวก มีเม็ดไข่ปลา3จุด ที่ไหปลาร้าขวา ปรากฏสายเส้นล่างสุด ปลายแตกออกเป็นสองแฉก ด้านหลังเหรียญ ตรงกลางเป็นยัน ภายในบรรจุอักขระขอว่า มีมะ นะอาอุ ล่างสุดเป็นปีพ.ศ.ที่สร้าง คือพ.ศ. 2481 ที่คำว่าพ.ศ. มีเส้นแตกที่ตัวสศาลา เป็นทางยาวขึ้นไปด้านบน ขอบยันซ้ายมือเป็นเสี้ยนเกยกัน วัตถุมงคลหลวงพ่อดิ่ง เล่าขานกันปากต่อปาก ถึงพุทธคุณอันยอดเยี่ยม ครบถ้วน ทั้งทางด้านเมตตามหานิยม แขวคลาดปลอดภัย คงกระพันชาตรี ปัจจุบันเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อดิ่งหายาก ส่งผลให้สนนราคาเช่าหาบูชา ขยับขึ้นสูงตามไปด้วย เหรียญหลวงพ่อชุ่ม วัดท่ามะเดื่อรุ่นแรก ปีพ.ศ. 2463 หลวงพ่อชุ่ม จันทโชติอดีตเจ้าวาดรูปแรก ของวัดอุทุมพรธาราม หรือวัดท่ามะเดื่อ ตำบลสวนกล้วย อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี พระเกจิที่มีพุทธาคมเข้มขลัง ผู้สร้างตำนานปาฏิหาริย์ปราบผี จนชาวบ้านให้ความเลื่อมใสศรัทธา ในอดีตบริเวณวัดท่ามะเดื่อเป็นป่ารกร้างน่ากลัว ชาวบ้านเล่าขานกันว่ามีผีดุ เมื่อเดินผ่านหน้าวัด จะถูกผีหลอกเป็นประจำ ท้ายที่สุด หลวงพ่อชุ่ม ใช้วิทยาคมปราบผีปีศาจทั้งหลายจนหนีกระเจิง สร้างความร่มเย็นเป็นสุขแก่ชุมชนแห่งนี้ เหรียญหลวงพ่อชุ่ม วัดท่ามะเดื่อรุ่นแรก จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2463 เป็นเหรียญรูปไข่ ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงพ่อชุ่มครึ่งองค์ ซ้อนวงกลมสองชั้น ด้านในวงกลมล่างเป็นโบซ้อน ระบุพ.ศ. 2463 ขอบเหรียญด้านหน้าเขียนอักขระขอมล้อมรอบวงกลม ส่วนด้านบนมีหูเชื่อม ด้านหลังเหรียญเขียนเป็นอักขระ ด้านล่างเขียนไว้เป็นที่ระลึก เหรียญดังกล่าวได้รับการยอมรับ และเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก